ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ NONGYOSGAMER คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธี solo ดันฉางอันนะครับหนึ่ง อ่า ว่าต้องใช้ damage เท่าไหร่นะครับ ป้องกันเท่าไหร่ดีนะครับ ใช้ยาอะไรปั๊มนะครับ เลือดต้องเท่าไหร่ สิ่งต่างๆต้องใช้อะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ status ก่อนเลยนะครับผม status ของผมตอนนี้เลือด เก้าพัน นะครับ โจมตี หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งพัน buff แล้วได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม critical สิบสาม อ่า ถ้าใครจะโซโล่นะครับ อันนี้ผมเล่นอาชีพธนูนะครับ skill ขั้น สิบเอ็ด แล้ว อันนี้ขั้น สิบ นะครับ เพิ่งวายุขั้น สิบ ใครจะลง ผมแนะนำให้มีเลือด แปดพัน damage หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หรือมากกว่านั้นยิ่งดี skill ขอเป็นขั้น สิบ อ่า ทั้งสองอัน เป็นขั้น สิบ ทั้งสองอันนะครับ พลังป้องกัน เนี่ยครับ รวม buff ให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปนะครับผม ยาที่เราจะใช้ ก็คือ ยาตัวนี้นะครับ ยา แปดพันห้าร้อย ตั้งไว้ที่ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จริงๆตั้งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สายฟาร์ม แบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำของอะไร ก็คือ ใส่ op เฉยๆนะครับ แล้วก็พวกนี้ ผมตีแค่นี้เลยนะครับ ถุงมือแหวนอาวุธ ก็คือที่ผมฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาได้เศษหินมาผมเอามาตีบวกนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ นี่ครับ ชุด ถ้าเพื่อนๆมีทุน แนะนำให้ซื้อ ในมอก็ได้นะครับผมไว้เอามาไว้ฟาร์ม หรือไม่เพื่อนๆก็หารับที่เขาปล่อยกันนะครับผม พวก ไอ ดี ฟาร์มอะไรพวกนี้ ที่สำคัญก็จะมีผ้าคลุมหน้าพลังอาวุธนะครับผมจะบวกพลังอาวุธ สิบเปอร์เซ็นต์ กายห้านะครับ แล้วก็มีพลังโจมตี skill เพิ่มมาอีกสามครับผม หมวกนะครับ พลังโจมตีอาวุธห้า กายห้าครับ เพิ่ม damage แล้วก็ชุดนะครับ อันนี้ผมเลือกแบบชุดถูกๆมา อ่า มาฟาร์มเฉยๆ ก็คือใช้ตำลึงเงินในเกมซื้อ ก็จะบวกพวกเลือดนะครับ พวก ลดป้องกันของมอนนะครับผม ซื้อจากตำลึงเงินนี่นะครับผม เราฟาร์มไปเรื่อยๆ มันก็จะเด้งมาเรื่อยๆนะครับ ทีละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ เก็บมาเรื่อยๆ ก็ใช้พอดี อาทิตย์หนึ่งเราก็จะใช้ซื้อชุดได้ นี่นะครับ ซื้อชุดอันนึง ซื้อหน้ากากอันนึง ซื้อหัวอันนึงนะครับ เมื่อเราเตรียมพร้อม ของพร้อม status พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงกันเลยครับ นี่นะครับผม ถ้าสายธนูมันจะยิงปกติยิงทีเดียวไม่ตายนะครับ เราจะทำการลาก เดินยิงนะครับ เดี๋ยวตอนตรงนี้ยังตายอยู่เดี๋ยวผม รอเว็บที่ทีเดียวไม่ตายก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวก ทวนฟาร์ม ก็ แรงกว่านี้ครับ อาจจะทีเดียวตายทั้งเวฟ ถ้าเป็นพวกอาชีพดาบกระบี่นะครับ ก็สามารถโซโล่ได้แต่ ผมยังไม่มั่นใจว่า ต้อง damage เท่าไหร่นะครับ แบบอันนี้แบบ เสี่ยงอยู่นะครับ damage พันสี่ก็ ผ่าน ผ่านแต่ว่าก็เสี่ยงอยู่ นี่นะครับ ผมก็จะเดิน ยิงไปเรื่อยๆนะครับ สายของสายธนู สายธนูจะได้เปรียบตรงที่ว่าตีไกลนะครับ อ่า เรากลับมาคุยกันเรื่อง อาชีพเป้าเดี่ยวก่อนนะครับผม อาชีพเป้าเดี่ยว คุณ ต้องลองลงนะครับ อาจจะ damage สักพันห้าแล้วเราก็มาลองลงดูนะครับว่า เราเคลียร์ลูกทีเดียวตายหรือเปล่า อ่า ตีเดี่ยวทีเดียวตายหรือเปล่า ถ้าเราตีเดี่ยวทีเดียวตาย สบายครับ เพราะว่าอาชีพที่โจมตีเดี่ยวส่วนมากจะจบบอสไวนะครับ ธนูนะครับกว่าจะเย้ยนะครับ กว่าจะยิงรัวนะครับ ก็พักหนึ่งทวนนี่ เคลียร์มอนไวแต่จะจบบอสค่อนข้างช้านะครับ damage ก้อนใหญ่จริง แต่ มันช้า ก็คือ ทวนเนี่ยหมุนรอบหนึ่งก็ดาบจะฟันได้ประมาณสองครั้งนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดิน เดินเย้ยอย่างเดียว มันไม่ตายก็ช่างมันครับ เราก็จะค่อยๆเดินเย้ยไปเรื่อยๆ มันก็จะตามมาโดน skill เราเองนะครับ เพราะว่า เย้ยมันกว้างมากครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า ตอนที่ บอสตายแล้วเราจะได้อะไรนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านรอง อ่าฝากมาถึงทางทีมงานนะครับผม ว่ากล่องม่วง drop ยากมากนะครับผม แล้วก็ กุญแจตอนนี้ก็ drop ค่อนข้างยากเลยครับผม ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไร หรือว่าลงดันกันบ่อย กุญแจ drop ยากค่อนข้างยากมากเลยครับ บางทีก็ บทจะ drop ง่ายก็ง่ายครับ วันหนึ่งห้าดอก บทจะ drop ยากสามวันก็ได้สองสามดอกก็ยังมีครับผม นี่นะครับ บอสก็จะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า อืม ได้เป็นถุงมือไหมฟ้านะครับ ชิ้นส่วนหินดั้งเดิมแดง แล้วก็ได้สองชิ้น ทั้งหมดได้หินตีบวกมาสามชิ้น แล้วก็ถุงมือแดงหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเหลือประมาณกี่นาทีนะครับ นี่นะครับ บอสก็จะตายแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของกันอีกชิ้นว่าเราจะดวงดีเหมือนคนอื่นเขาไหมนะครับ อ่า เราไม่ได้ดวงดีครับผม เราได้ของตาม ที่มัน ลงไว้ตามปกตินะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูของที่เราได้กันมานะครับว่า ถ้าเราโซโล่เราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามากดปิ๊ง เราโซโล่ดันนะครับ เราจะการันตี ของแดงสองชิ้น ได้หินบวกนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็ได้กล่องมาหนึ่งใบ อันนี้ผมถือว่าดวงดีได้หินดั้งเดิมมาหนึ่งก้อนด้วยนะครับ จากการลงดันเมื่อกี้ เราจะได้ของแบบนี้นะครับ แล้วเรากุญแจ ถ้าเราหาได้ห้าดอก เราก็จะได้สิบชิ้นนะครับ เราก็ จะเอาไปทำของให้ตัวหลักได้เก่งขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเราดวงดีเราก็จะเปิดได้วายุพักนะครับ แต่ว่าเปิดได้ยาอายุวัฒนะนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ